ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ และถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ปีศาจหัวส้วมจะไปโผล่ที่ห้องน้ำบ้านคุณ รีบกดไลค์เร็วเข้า มันกำลังมาแล้ว มา ตายซะ ตายซะ นี่ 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 มาดิเจ้า มาดิ มาดิ เออ เออ มาดิ ก็ไม่ได้จะเก่งอะไรนี่หว่า เฮ้ย หิวแล้วด้วย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โอ้โห นี่เราเล่นเกมตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงบ่ายสามเลยเหรอเนี่ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ถ้าแม่รู้เนี่ยแม่ต้องด่าแน่ๆเลย เอาไงดี เออ ตอนนี้ก็หิวด้วยสิ เออ งั้นไปหาอะไรกินดีกว่า โอ้ยเออ โอ้ย โอ้ย ไม่น่าเล่นเกมดึกเลยเรา เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่น่าเล่นเกมเช้าเลยเรา โอ้ยหิวจังเลย มีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย แม่ได้ซื้ออะไรมาใส่ตู้เย็นไว้ให้หรือเปล่า เออเออเออ เฮ้ย ในตู้เย็นไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลย แล้ว แล้วเราจะทำไงล่ะเนี่ย โอ้ย แล้วในตู้มีอะไรกินหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะโอ้โห นี่มันไม่มีอะไรกินจริงๆเหรอเนี่ย คุกกี้ก็ไม่มีสักอัน ขนมก็ไม่มี ตู้เย็นช่องฟรีซอะไรก็ไม่มีเลยอะไม่เอานะ นี่เราจะต้องหิวตายเหรอเนี่ย ถ้าเป็นโสดตายก็พอว่าอยู่หรอก แต่นี่เราต้องหิวตาย อดหิวตายเหรอเนี่ย ไม่เอาด้วยหรอกนะ เอาไงดีวะเนี่ย เออ เออเอ้ย เออเรามีเงินติดตัวอยู่นี่หว่างั้นสั่งอะไรกินดีนะ เออสั่งอะไรที่มันได้กินเยอะๆ เร็วๆ เออเอ้ย สั่งพิซซ่ากินดีกว่า เห็นว่ามีร้านเปิดใหม่นี่นา เออ เออหนึ่งสามหนึ่งสี่เออโอเค ฮัลโหลค่ะ ใช่ร้านพิซซ่าสิบสามสิบสี่ไหมคะ
ใช่ครับคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
คือตอนนี้หนูหิวมากๆเลยค่ะ หิวจนตาลายไปหมดแล้วอ่ะ คือหนูอยากจะสั่งพิซซ่าสักโหลหนึ่งอะค่ะ ได้ไหมคะ
โอ้โหไม่มีปัญหาเลยครับคุณลูกค้าจะรับเป็นหน้าอะไรดีและส่งที่ไหนดีครับ
คือตอนนี้เอาหน้าอะไรก็ได้ค่ะ เอามาเหอะ แล้วก็ส่งที่บ้านหลังสีน้ำเงินตรงใกล้ๆเซเว่นนะคะ
รับทราบครับคุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
โอ้ตอนนี้ไม่รับอะไรเพิ่มทั้งนั้นเลยค่ะ มาเร็วๆเถอะค่ะ ตอนนี้หิวจะตายอยู่แล้ว ถ้าคุณมาช้าเนี่ย หนูจะจับคุณกินแล้วนะคะ
<laughs> ครับครับรอสักครู่นะครับ
อ๋อได้ค่ะ โอ้ย ยังไงก็สั่งพิซซ่าไปแล้ว แล้วรอสักครู่นี่มันสักครู่แค่ไหนวะเนี่ย มันจะนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือเปล่า โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้ว หรือจะขึ้นไปเล่นเกมดีนะ อุ้ยไม่เอาหรอก ถ้าแม่รู้ว่าเล่นจนเช้าขนาดเนี้ยแม่ต้องด่าแน่ๆ งั้น เอองั้นนอนรอดีกว่า เอ้ย นอนสักชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืมโอ้ยใครมากดกิ่งอ่ะโอ้ยกำลังหลับสบายอยู่เลยอืมค่ะค่ะมาแล้วค่ะโอ้ยโอ้โอ้
You walked in, caught my attention.
อุ๊ยน่ารักเป็นบ้าเลยนี่ว่ะใครอะ <coughs> เออสวัสดีค่ะใครคะ
สวัสดีครับใช่คุณลูกค้าที่สั่งพิซซ่าโหลหนึ่งไหมครับ
เออ <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย
นี่ครับตามที่สั่งเลย
เออไหนคะไหนคะโอ้โอ้โหนี่เออสโอ้โหนี่เราสั่งไปโหลหนึ่งนี่เอาส่งมาส่งจริงเหรอเนี่ยคือคือไม่คิดว่าจะสส่งมาโหลหนึ่งจริงๆจะกินหมดไหมวะเนี่ยเออขอขอบคุณค่ะเยอะมากจริงๆนะคะเนี่ยแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคะทำไมมันมีอันที่ไหม้ด้วยล่ะคะทำไมถึงทำงี้อ่ะคุณคุณจะแกล้งคนหิวเหรอ
อ้าวผมไม่รู้เลยครับว่ามีอันที่ไม่ด้วยสงสัยพ่อครัวของเรานอนไม่พอต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรเป็นการชดเชยไหมครับผมจะรับผิดชอบเอง
งั้น <coughs> ขอเป็นเบอร์คุณได้ไหมคะ
จะเอาจริงเหรอครับผมให้ได้นะ
บ้าเหรอคะใครฉันก็แค่พูดเล่นแค่นั้นแหละโอ้คุณนี่บ้าจริงเลยหุยไปกินพิซซ่าดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณลูกค้าเดี๋ยวครับ
อะอะไรคะเมื่อกี้พูดเล่นเฉยๆไม่ได้จะอยากได้เบอร์คุณซะหน่อยอะไรคะ
เออคือว่าคุณลืมจ่ายตังค์ครับ
เอออ๋อเออเออว่ะเออ <laughs> หมดหมดนี่เท่าไหร่คะ
เออหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับแต่เพื่อเป็นการชดเชยผมลดให้เหลือห้าร้อยครับ
จริงเหรอคะงั้นขอบคุณค่ะห้าร้อยบาทใช่ไหมอ่ะนี่ค่ะห้าร้อยบาทขอบคุณนะคะงั้นไปก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวครับ
คือจะ อะไรคะอะไรอีกฉันลืมจ่ายอะไรอีกหรือเปล่า
คือผมอยากจะถามว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
เออ <laughs> คือต้องจีบเราแน่ๆเลย <coughs> ตอบแบบน่ารักน่ารักกัน <coughs> เออชื่อหวานค่ะคือมีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ย ชื่อน่ารักจังผมชื่อที่รักนะครับ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นผมชื่อโน่ครับ
อ๋อค่ะค่ะงั้นไปแล้วนะคะเจอกันค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะน่ารักจังน่ารักมากเลยโคตรน่ารักเลยคนอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาโคตรน่ารักเลยอะเสียงก็น่ารักพูดจาก็ครับค บครับโอ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะชอบชอบคนอย่างนี้เฮ้ยแต่ว่า เอ๊ะ แต่ว่าเขาให้กระดาษอะไรมาหรือว่าจะเป็นผ้าเช็ดปากนี่ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่เขาให้เบอร์เรามาเหรอ เฮ้ย ตาบ้าเอ้ย เฮ้ยพนักงานส่งพิซซ่าบ้าเอ้ย ขืนจังเลยไปเล่นเกมต่อดีกว่าแต่บ้าเอ้ยไม่กินแล้วพิซซ่าพิซซ่ามันเนี่ย
Two thousand years later.
นี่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 เข้ามาดิก็มาดิว่าเจ้า creeper มาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่านะอย่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะในเกม creeper ยังไม่ได้ระเบิดเลยแล้วเสียงระเบิดจากไหนอะเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะน่ะ โห อะไรสิเดี๋ยวนะ ทำไมมันเหมือนชักโครกยักษ์เลยอะแต่บ้าหรือเปล่าทำไมชักโครกยักษ์ถึงมาอยู่หลังบ้านเราได้หรือว่าเราจะตาฝาดเอ่อหรือว่าเราจะเล่นเกมเยอะไปเอาใหม่ใหม่ <coughs> ชุบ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  เฮ้ยมันก็ยังอยู่นี่แปลว่าเราไม่ได้ตาฝาดจริงๆด้วยแล้ว โอ้โห ชักโครกยักษ์จริงๆด้วย แล้วพื้นก็เป็นรูแบบนั้นเสียงระเบิดมาจากแกนี่เองไหนขอไปดูหน่อยสิมันต้องเป็นชักโครกยักษ์ของพวกเอเลี่ยนหรือพวกยักษ์อะไรทำนองนั้นแน่ๆเลยอะให้ตายเหอะไหนดูสิ โห มันชักโครกยักษ์จริงๆด้วยแล้วมันมาได้ไงวะเนี่ยเอาไงดีหรือว่าเราจะโทรแจ้งตำรวจดี โอ้โหเราจะบอกเขายังไงล่ะคือคุณตำรวจคะชักโครกยักษ์โผล่ที่หลังบ้านหนูงี้หรอโอ้โหจะหาเราเป็นบ้าดิงั้น เอ้ยงั้นเราไปสำรวจด้วยตัวเองก่อนดีกว่าอยากไปดูให้มันรู้ไปเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ฮึบไปเลยเจ้าเฮลิคอปเตอร์ของฉันเออ โอ้ยค่อนข้างฝืดนะเนี่ยโอ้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 ยโอเคต้องบังคับเลยดีฮึบโอ้ย โห เป็นชักโครกยักษ์จริงๆด้วยแล้วทำไมมันถึงมาโผล่อยู่ตรงนี้ได้เนี่ยหรือว่าเอเลี่ยนบุกโลกหรือเปล่าต้องเป็นเอเลี่ยนบุกโลกแน่ๆข้างในนั้นเหมือนจะมีทางไปนะแต่ว่ามันไม่เหมือนทางของส้วมปกติเลยอะเอาไงดี จะเข้าไปสำรวจดีไหมนะไงดีวะเนี่ย หรือว่าเราจะแจ้งตำรวจก่อนดี อุ้ยไม่คิดอะไรเยอะแล้วเว้ยเข้าไปเลยแล้วกันฮึบ อ้า อะไรวะเนี่ย นี่มัน นี่มันที่ไหนเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย ทำไมที่นี่มัน มืดจังเลยอะ ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ย ไปตรงไหนก็มืดโอ้โอ้มันเหมือน มันเหมือนไม่มีอะไรอยู่รอบข้างเลยอะแล้วไอ้เส้นทางสีขาวนี่มันอะไรกัน หรือว่า เราต้องไปตามทางนั่นเหรอ โอ้ยแล้วเราตกเราเข้ามาในส้วมทำไมเนี่ยอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่ละ ไม่น่าเล่นพี่เลนเข้ามาเลยอะแล้วเราจะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่า เราจะโดนย่อยเป็นขี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่หรอกไม่หรอกถ้าไปตามทางนี้อาจจะเจอทางออกก็ได้แล้วโอ้โหข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลย เออเอาวะ ค่อยๆเดินไปแล้วกัน โอ้ย น่ากลัวจังข้างๆก็ไม่มีอะไรเลยอะแถมเงียบเชียบอีกต่างหากแล้วก็ กลิ่นเน่าๆเหม็นๆเอ้ยขนลุกอะโอ้ยโอเค โอ้ยค่อยๆไปตามทางแล้วกันเอ๊ะ อะไรอะเหมือนตรงนั้นจะมีอะไรด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ส้วมเหรอ เดี๋ยวนะเราเข้ามาในส้วมยังเจอส้วมอีกเหรอ ไหนดูสิ เออเหมือนจะเป็นส้วมธรรมดาปกตินะ เออก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นา โอ้ยก็แค่ส้วมปกตินี่เองแล้วทางออกอยู่ไหนวะเอ้ย อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวหน้าคนเหรออะไรเอ้ยอะไรอะ อะไรเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ย อืม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย นี่เราหมดสติไปเหรอเนี่ย เจ้า ไอ้เจ้าหัวส้วมที่จับตัวเรามามันอยู่ตรงนั้นโอ้ยแล้ว มันเข้ามาแล้วอย่า อย่าอย่าทำเป็นลับๆล่อๆนะฉันรู้นะว่าแกอยู่ในส้วมนั้นน่ะ โอ้ยอย่าอย่าเข้ามานะโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันเลยขอร้องล่ะอย่าแกจับฉันมาทำไมเนี่ยปล่อยฉันไปเถอะนะฉันไหว้ล่ะฉันฉันมีพิซซ่านะฉันเอาเอาพิซซ่าไปแลกกับการปล่อยเอาพิซซ่าไปแลกกับการปล่อยตัวฉันได้ไหมปล่อยฉันไปเถอะนะฉันฉันไม่อยากอยู่ในนี้ฉันไม่อร่อยหรอกฉันไม่อยากโดนจับกินนะขอร้องแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะ โอ้ยแล้วดูหน้าตามันดิโอ้ยตาก็เหลือกฟันก็ยิ้มแฉ่ง ฉันไม่อยากเป็นอาหารของส้วมหรอกนะโอ้ยความผิดเราแท้ๆไม่น่าเข้ามาในส้วมเลยโอ้แล้วดูศพข้างๆดินะนี่นี่โอ๊ยโอ๊ย โอ้ไม่เอาก็บอกไม่เอาสิมาทำลายร่างกายฉันทำไมเนี่ยไปให้พ้นเลยไปเลยไปให้พ้นเลยโอ้ยให้ตายเถอะโอ้ยหน้าตาก็น่ากลัวพออยู่แล้วอะไม่อยากจะมองเลย อยู่แล้วรู้สึกไม่เจริญหูเจริญตาเอาไงวะเนี่ยถ้าเราออกไปเราก็ไม่รู้ด้วยสิว่ามันมีกี่ตัวแล้วมันจะมีลูกสมุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหพวกนี้เขาจะเป็นคนที่มันจับมากินแน่ๆเลยอะ ให้ตายเหอะ เอาไงดีวะ เราต้องวางแผนดีๆเราต้องวางแผนดีๆเอาเป็นว่าขอวางแผนสักแป๊บก่อนแล้วกัน
Two thousand years later.
ให้ตายเถอะนี่ก็ผ่านมาครึ่งวันแล้วนะเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสองสามสี่ห้าชั่วโมงได้แล้วมั้งยังคิดแผนไม่ออกเลยแล้วมันก็ไม่โผล่มาเลยตั้งแต่เช้า เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยไม่คิดแล้วเว้ยรีบทุบเลยแล้วกันก่อนที่มันจะกลับมาอีกตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันไปไหนว่ามันอาจจะไปหามนุษย์คนอื่นมาก็ได้ตอนนี้แหละเราต้องรีบเราต้องรีบมันอาจจะไม่อยู่เร็ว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 ก่อนที่มันจะมา รอดแล้วโอเคเอาไงดีอ๋อโอเคมันไม่มีอาวุธอะไรให้เราใช้เลยเหรอเนี่ยไม่สนแล้วไปเลยดีกว่าอ้าย ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่สนเลยไปแล้วไปแล้ว มาดิถ้าแกอยู่ฝั่งนั้นฉันก็มาฝั่งนี้เหรอวะโอ๊ยมันวิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งตาม มาดิมาดิแกอยู่ฝั่งนั้นฉันก็อยู่ฝั่งนี้เหรอวะฉันก็จุ้งเหรอวะ แล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาตัวจะต้องไปทางออกแน่ๆ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะโอ้ยนี่แหละข้อเสียของการไม่คิดแผนเนี่ยโอ้ยตอนนี้มันทางตันตอนนี้มันทางตัน เอาไงดี อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาทางไหนดีทางไหนดี เฮ้ยนั่นทางออกนั่นทางออก อย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามานั่นไงทางออก อย่านะอย่ามามาดิมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยจะไม่สนแล้วเว้ยไปละโอ้ยโอ้ยน้ำก็เหนียว แกอย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะเว้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ไปแล้ว อย่าเข้ามาเลย เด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 ทำอะไรฉันไม่ได้ โอ๊ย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 ไม่ได้จะขึ้นมาไม่ได้จะลงมาซะหน่อย ไม่น่าเลยไม่น่าเรา ไปแล้วเว้ยเจ้าหัวส้วมอย่าได้เจอกันอีกเลยเด้ เฮ้ยกลัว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  ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าลงโถส้วมอะไรอย่างนี้เลยอย่าได้เจอกันอีกเลยให้ตายเหอะ เออเอ้ย ตายเหอะในที่สุดแล้วก็ออกมาจากชักโครกบ้านนี้ได้สักทีไอ้บ้าเอ้ยแปลว่าเราต้องหนีจากมันให้รอดพ้นสินะเราถึงจะออกมาได้โอ๊ยโอ๊ยตอนเนี้ยต้องหนีจากเครื่องนี้ให้ได้ก่อนโอ๊ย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 หนูเอาเอาฉันออกไปนะ เราต้องกลับเข้าบ้านเรา บ้านแสนรักส่วนแกนะฉันจะบอกให้ด็อกเตอร์เลสอะมันกำจัดแกทิ้งซะ ฉันกลับบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยถ้าถ้าเห็นอะไรแปลกๆเดี๋ยวฉันจะไม่ไปยุ่งอีกแล้วฉันจะไม่ไปเล่นอีกแล้วฉันขอสาบานเลย โอ้ยบ้านแสนรักของแม่โอ้ยแต่ตายเหอะแล้วเราติดอยู่ในนั้นทั้งวันเลยนี่นะแล้วปวดท้องด้วยสิสงสัยพิซซ่าทำพิษขอเข้าห้องน้ำหน่อยละกัน ไม่อยากจะมองส้วมเลยคิดถึงแต่เจ้านั่นเอาวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกมันแปลกๆเอ๊ะชักโครกเราไม่ได้อยู่ในมุมอ้าวอ้าวแกนี่นะแกนี่นะอย่าเข้ามานะโอ๊ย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 นี่แกยังตามมาหลอกหลอนฉันแกยังตามมาหลอกหลอนฉันอีกเหรอนี่แกนี่แกยังไม่สาแก่ใจใช่ไหมแก อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.